ไม่กับไลฟ์นกยูครับครั้งที่ 7 พร้อมกับเสียงวิหกนกพงศกรครั้งที่ 59 จะได้มาเจอกันฮักพี่น้องนั่นแหละมีความสุขสุขุสุขคนรำรวยกันห้องตลอดปีและตลอดไปขอบพระคุณมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เต้ยล่าเย้าๆจากลูกหลานเสียงวิหคครับ
ส่งความมวลข้อเสียงพี่น้องแฟนๆครับเริ่มต้นจาก ศิลปินพระเอกหนุ่มหัวหน้าผู้นำทีมงานครับนกพงศกร
ทนรอพี่บ้างจะหาทาง แวะไป บอกว่าพอพอพอ
โอ้ยคนละเพลง
คนละเพลง
คนละเพลงไง
เพลง
เจ้าก็บ่ร้องไงมันถือก มาบ่เป็นพ่อพ่อนี่นั่น
แม่อีกรอบนึงกลับขึ้น
ลองให้มันเถือกดู
ให้
เออ อ่ะพี่นุครับให้ผมประหารเลยไหมครับ
เดี๋ยวแม่เฒ่ามาหา
โอ้
อีหยังก่อไผมาหาก่อ
แม่เฒ่า Happy Birthday
เออแมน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 
แม่เหมียว
แม่เหมียว
แม่ทอง
นี่ไงแม่ทอง
แม่ทอง
น้องบาสด้วยนะครับใช่ไหม
แม่ทอง
<laughs> แม่ทองซื้อๆก็ได้เอามันใหญ่มาใส่อย่าง
เนาะ
ว่าปั่นแล้วเถ่าข้างได้ด้วยดิ
อ้าวเดี๋ยวหัวหน้าจะร้องเพลง Happy Birthday ให้นะครับ กู เฮคือจะกูเป็นคนเมาเลยบักเสก
อย่าของไกล
บ่ได้มา
อย่าไปจับ
ล่มเด้อ
เจ้าเนี่ย
โอ้แน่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 
เฮ้ย
เป็นเจ้าเซ่เนาะ
มันหลุยเวที เพลง Birthday มันเป็นเพลงฝรั่งใช่ไหมครับ
ครับ
ฮา นา
เดี๋ยววันนี้แม่อะไรนะแม่เหมียวนะครับวันนี้วันเกิด birthday ให้กับแม่เหมียวแม่ทองนะครับแล้วก็น้องบาสแล้วก็บักอ้วนอาจารย์บอล
ค่ะ โอ้
อ้วน
และที่สำคัญนะครับ บุคคลสำคัญของเราด้วยที่วงนั่นก็คือบอสตั้มนะครับวันนี้วันเกิดบอสตั้มนะครับ
บอสตั้มครับ
บอดตั้มแม่เหมียวแม่ท้องกับพ่อเดวาอยู่ดอก ตะบักอ้วนนี่จี้
เป็นยังไง
มึงเศร้าเหงานอนเนเล่นแบบ
จะไปว่าน้อง
ก็นั่งหลับไปเลยสิคะ
บักห้านี่
เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยนอนดอกเขาเปิดคลิปล่อมัน
กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว สิกินเราเขาเราหงไอ้บ้าวา
เออ
เยสูบซุ้มซีขา
<laughs> มันไม่ได้สูบดอกว่าไปทั่ว
ไม่ให้หยัง
Happy birthday to you
เปิดไหม
เปิดแล้ว
เงียบ มันเป็นเพลงฝรั่ง Happy birthday
เอาต่อ
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
มาเสียวเลยเนาะ
โลโล
ในฐานะแม่นุเป็นผู้อาวุโสที่สุดในวง หรือว่าเป็นคนที่แก่ที่สุดนะครับ ให้แม่นุเป็นคน อวยพรให้แม่พัดก่อนแล้วกันครับ
ครับ ก็ขอให้แม่นะครับ ให้แม่มีความสุขหลายๆนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอบคุณที่มาอยู่กับลูก ขอบคุณที่มาให้ลูกได้อาศัยเป็นหนึ่งบุคคลศิลปินสำคัญของวงของเฮา นะครับ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้มีคน หักหลายๆ ได้เงินทองหลายๆ ขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ แม่ขอบคุณครับ
ค่ะแม่พัดก็ขอขอบ
แม่อย่าเพิ่งพูดเราขออวยพรก่อนได้ไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่จบเอาครั้งเดียวเลยนะ แล้วก็อวยพรให้ลูกชายน้องบอลนะครับ น้องบอลมีความสุขมากๆนะลูก ให้มีแฟนเร็วๆเด้อลูกเด้อ ให้มีคนหักไวๆนะครับ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ขอบแล้วก็อวยพรแม่เหมียวใช่ไหมแม่เหมียวนะครับ ขอให้แม่เหมียวมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็อวยพรให้กับน้องตั้มด้วยนะครับ บอสตั้มนะครับหนึ่งผู้บริหารของวงหมอลำเสียงวิหคของเรานะครับ ขอให้น้องตั้มมีความสุขมากๆนะลูกนะครับ น้องไม่ได้ลงมานะครับ
แม่น
ครับ
ไอ้บ่ได้
แล้วก็น้องบาสอยู่ไหนน้องบาสบาส
อยู่นี่ค่ะ
น้องบาสอยู่ไหนลูก ใช่ไหม
19ค่ะแม่
ฮะ
19ค่ะแม่
19ติเออไปก่อนค่ะจะพึ่งบอกหามัน
ละ
ล่วงหน้าล่วงหน้า
อวยพรให้แม่เร็วพูดพูด
ค่ะ
19คือ49แม่
ครับ
ผู้ดองแซบแซบ เห็นไหมลูกไส้เนาะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่พัดนะครับ แล้วก็ น้องบาส
ไม่ใช่น้องบาสน้องบอลน้องบอล
น้องบาสน้ำบอสัน
น้องบาส19เฮ้ย
19แม่ไอ้
19ไหม ท่านในฮอด
บอสอวยพรล่วงหน้าค่ะ
ผู้ใดเป็นผู้บอกข่อยว่า
เพิ่นอวยพรล่วงหน้า
น้องบอล
น้องบอลน้องบอลแล้วก็แม่เหมียว
แล้วก็แม่เหมียวนะครับ
น้องบอลมีการยิ้มมุมปากอีก
คอยแม่มีความสุขหลายครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็สมหวังทุกอย่างที่แม่ต้องการ ขอให้ น้องเบล เป็นนางเอกที่เก่งๆ มีแฟนคลับแฟนเพลงทั่วประเทศ พาคุณแม่แล้วก็พาครอบครัวนะครับจะเลื่อนก้าวหน้าครับร่ำรวยเงินทอง ตลอดปีตลอดไปขอบคุณที่มาช่วยนก สร้างความสุข สร้างรอยยิ้ม และสร้าง ความเป็นนางเอกสาวเจ้าน้ำตาพัชราเพชรล้ำ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันในทุกๆมือทุกๆไลน์ครับแม่ครับ Happy birthday
Day to you.
เฮ้ย
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวสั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 วคือเสียงเทศแท้
ให้โยกิอวยพรด้วย
ค่ะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดแม่ด้วยค่ะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้แม่สมปรารถนาเด้อค่ะฮักแม่ค่ะ แล้วก็ อวยพรให้อายพร้อมนะคะ ไอบอลมือกีตาร์นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ อายุมั่นขวัญยืนเด้ออาย
แม่เหมียวด้วยลูก
ค่ะ
Happy Birthday แม่เหมียวด้วยนะคะขอให้แม่นะคะ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะฮักอีแม่เด้อขอบคุณที่คอย support ลูกๆมาตลอดนะคะ
ครับ
แล้วก็ Happy Birthday พี่ตั้มด้วยนะคะ ขอให้
จ้ะ
มีความสุขนะคะ พี่ตั้มบ่ได้ขืนห่านก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ รักพี่มากๆค่ะ บ่ได้ขืนมาฟังน้องอวยพรเลย
เอาอาจารย์
มักโซลี
เริ่ม
ป้าอาจารย์ปะส่งพี่น้องเขานอนนะครับได้ชุดสุดท้ายกันแล้วกันครับ ทนรอพี่บ้างหาทาง แวะ ไป ให้ เห็นใจคน